เข้ามาในนี้ฮะ car spin <laughs> ใช่แล้วครับใช่แล้วอันนี้คือครั้งแรกเลยที่ผมจะมาทำการสุ่มนั่นเองสุ่มโดยใช้ Robux นะเพิ่งเติมมาเลยแบบสดๆร้อนๆ What <laughs> อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหแป๊บนึงปิดเพลงก่อนโอ้โหปิดไม่ได้อีกโอเคไม่เป็นไรปิดไม่ได้นะครับอ่ะก็ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ shotgun แทนปืนพกแล้วกันเนาะเพราะว่ามันน่าจะแรงกว่าจริงๆแค่ปืนพกมันก็แรงอยู่แล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวผมไปเติมเก็บนู่นเก็บนี่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยออกเดินทางกัน อ่ะไปเรียบร้อยแล้วนะครับเติมน้ำมันนู่นนี่นั่นเอาอาหารเก็บแล้วก็ปืนเรียบร้อยมาขับรถกันฮะอันนี้ต้องลงใช่ไหมสวยแล้วก็นั่งก่อนนั่งก่อนสตาร์ท let's go ไปฮะเรื่อยๆเลยถ้าใน map ปกติเนี่ยประมาณ 5,000 เมตรจะมี landmark ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในโหมดนี้จะมีไหม เฮ้ย เฮ้ยข้างหน้า <laughs> ผมสงสัยด้านหน้าเป็นตึกบนภูเขามั้ง เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวหยิบปืนไปหนึ่งอะไรมาดิ you will not get in my way คือ เดี๋ยวนะหุ้ย เดี๋ยวผมต้องทำอะไรอ่ะผมอ่านไม่ทันมันยิงรถผมคือผมต้องขับรถหนีเหรอใช่ป่ะเดี๋ยวนะ อ๋อผมต้องสู้กับมันผมต้องสู้กับมันยิงเข้าไป ลูกซองมันกระสุนกระจายอ่ะยิงไม่ค่อยโดน เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งเหลือนู่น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 มาเสียงเพลงดังมากเสียงเพลงดังมาก จัดมา โอเคได้อยู่ได้อยู่ต้องคิวลูกบอลตอนนี้เหลือ3เหลือ3มาอย่าซ่อนขอร้องอย่าซ่อนอย่าซ่อนอย่าซ่อนอุ๊ยอะไรเนี่ยเราชนะ Who are you คุณคือใครทำไมอุ๊ย แล้วผมตามไม่ทันผมตามไม่ทันผมได้ไอ้ตัวนี้มาด้วยครับเหรียญตัว R เหรียญ Roblox เวอร์ชันเก่าโอ้โหอยู่ดีเจออะไรก็ไม่รู้ มาสำรวจกันหน่อยคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าโอ้ AK เอามาเลยเอามาเลยข้างในนี้ก็มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับน้ำมันแบบเพียบเดี๋ยวเรื่องสำรวจผมเดี๋ยวทำที่หลังแป๊บหนึ่งคือตอนนี้ผมกำลังคิดว่ามันน่าจะเป็นอีเวนต์อะไรของ Roblox หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ได้ตามข่าวงั้นเดี๋ยวผมจะสำรวจบริเวณนี้เก็บตุนแก๊สอะไรนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปออกเดินทางกันต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำรวจแค่บ้านหลังสีแดงนะครับหลังสีฟ้าผมไม่ไหวแค่หลังสีแดงก็เยอะมากๆแล้วดูนะครับว่าเยอะขนาดไหน <laughs> โอ้โหโคตรเยอะเอาแบบเหลือๆเลยเนี่ยตรงเนี้ยไปเดี๋ยวผมออกเดินทางเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเกินไปอาหารก็แบบ เพิ่มเยอะจัดๆพวกนี้นะไปฮะ let's go เดินทางกันต่อดูซิว่าจะเจออะไรอีกบ้างโอ้โหเดี๋ยวนะผมว่าน่าจะเจออะไรแบบนี้ทุกๆ 2,000 เมตรนะครับแล้วดูฮะด้านหน้ารอบนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนผมคิดว่านะเอามารอบนี้จะเป็นตัวอะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นแถวๆด้านบนนู้นแหละมั้งเหมือนจะต้องเอารถขับผ่านตรงนี้นะครับคล้ายๆแบบแมปเก่าเลยที่ต้องข้ามสะพานเนาะเก็บอันนี้มาผมไม่เจอตัวอะไรแปลกๆใช่ไหมจะได้ขับมอไซค์ไม่ใช่จะได้ขับรถเข้าไปเลยไปฮะห้ามตกแล้วกันถ้าตกนี่เริ่มใหม่แน่นอนซ้ายโอ้ไม้ตรงนี้อีกแล้วได้ไหมได้ไหมผ่านไหม ได้อยู่ อุ้ยตรงนี้อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมเจอนี่ทิกทิกทิกเก็บหน่อยครับจึ๊ก ข้างหน้าไม่มีแล้วใช่ไหมข้างหน้าเหินเหินเพราะว่าตรงนี้เป็นหลุมเป็นบ่อโอเคแล้วข้างบนก็เหมือนว่าจะมีเส้นทางอะไรแปลกๆด้วยครับที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะต้องขึ้นไปยังไง มันมีทางขึ้นเหรอก็ไม่มีนะ แปลกๆแป๊บนึงแป๊บนึงขอตั้ง ให้เรียบร้อยก่อนต้องค่อยๆฮะถอยหลังไปโอเคประมาณนี้พอแล้วก็ไปขับแบบเต็มที่ ได้ซ้ายซ้ายซ้าย สวยผ่านเนาะ ผ่านปะอุ๊ยเรียบร้อย <laughs> โอเคไปเรื่อยๆเลยผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีไกลสักแค่ไหนกันเหตุการณ์แบบนี้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปเยี่ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ปวดเยี่ยวไม่ไหวปวดเยี่ยวไม่ไหว6,000 เมตรด้านหน้านี้นะครับด้านข้างนี่มีอะไรอุ๊ยเดี๋ยว You don't seem to stop do you ฮะ Will you want last again ฮะเขาพิมพ์อะไรผมเนื้อ ช่างมันแป๊บนึงแป๊บนึงข้างหน้าเป็นเรือโจรสลัดนะครับผมว่าผมต้องรีบขับไปถึงจะรอดใช่ไหมไปแล้วไปแล้วอย่านะครับไม่ยุ่งด้วยไม่ยุ่งด้วยขอร้องเอ้ยผ่านได้ง่ายนะเนี่ยทำไปเล่นเหมือนเขาไม่โจมตีใส่เลยฮะอุ้ยจริงอะเนี่ยผ่านเนาะไปก่อนไปก่อนไปก่อนผ่านใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหผมลืมอ่านด้านบนโอ้โห Destroy the Pirate นะครับต้องจัดการเจ้าพวกโจรสลัดด้วยเนาะลืมดูด้านบนขออภัยด้วยขออภัยด้วยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขับกลับไปจัดการให้มาปืนพร้อมใจพร้อมไปฮะไหนดูซิผมระยะไกลได้เปล่าตึ๊บ ได้เรียบร้อยไปหนึ่งอ่ะปะน่าจะเหลี่ยมโจมตีแบบนี้ได้อยู่นะข้างในบนเรืออุ๊ย อุ๊ยโอ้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 ใจเย็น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 ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้โคตรเยอะ <laughs> แค่ลำเดียวนะเนี่ยเอาตายเลยเนี่ยข้างล่างอีกข้างล่างอีกมาหมดยังหมดยังโอ้ยมาอีกสองตัวนะครับ เรียบร้อยเฮ้ยชนะอะ What did you do นั่นนายทำอะไร โอ้แป๊บนึงนะ เมื่อกี้นี้เหมือนเขาบอกว่ารู้ไหมว่ากว่าจะแฮ็กในพื้นที่ตรงนี้มันนานแค่ไหนแล้วใครอะใครที่แฮ็กที่นี่โอเคผมเข้าใจนิดนึงละนิดนึง เนื่ <laughs> องจากภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งเลยขนาดนั้นแต่คิดว่าก็น่าจะประมาณนั้นนั่นแหละเหมือนกับคนที่เรากำลังสู้อยู่ด้วยเนี่ยเขาเป็นใครก็ไม่รู้ครับที่แฮ็ก map เนี้ยไม่ได้แฮ็กจริงๆนะครับหมายถึงตัวโกงใน map เนี้ยผมอธิบายยังไงดีเอาเป็นว่าก็ประมาณนั้นแล้วกันซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีจุดจบนะในการเล่นแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องไปอีกนานสักแค่ไหนเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆแล้วกันเอาเท่าที่ทำได้เลยเพราะทุกๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างเต็มใจให้เราเล่นได้ง่ายมากๆผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะมีจุดจบแหละคิดว่านะต่อสู้กับบอสอะไรพวกเนี้ยอ่ะไปฮะเดินทางกันต่อ Let's go มา 8,000 เมตรด้านหน้าเจออะไรอีกเนี่ยท้องฟ้ากลางคืนครับครั้งแรกเลยนะที่เจอแล้วเหมือนด้านหน้านี้จะเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่เลยสวยและต้องเจออะไรแปลกๆแน่นอนซึ่งมันก็ไม่เคยปกติอยู่แล้วล่ะ Degenerating what เดี๋ยวนะเหมือนเราจะต้องเข้าไปทำอะไรข้างในแมนชั่นครับเดี๋ยวไปดูกันฮะไปฮะ let's go มีปืนและอุ่นใจมากฮะในแมปนี้ <laughs> หุ่นไลกาตรงนี้ยิงได้เอ้ยยิงได้ด้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอยู่ดีก็มาแนวหลอนเฉยเลยคือมันหลอนจริงนะแบบนี้ผมน่าจะขับรถเข้ามาแฮะ <laughs> ไปจอดซะตรงนู้นเลยมาได้เวลาเข้าคฤหาสน์หลังนี้กันดูซิว่าจะมีอะไร อยู่ดีก็มาแบบแนวน่ากลัวเฉยเลยฮะโอ้ยแล้วข้างหน้านี้อุ๊ย <laughs> ยิงไม่เข้าตอนแรกข้างบนข้างบน เรียบร้อยเหลือ2เหลือ2โอ้ข้างในนี้มีอาหารมีนู่นมีนี่เต็มหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปเติมไปตุนด้วยตรงนี้นู่นนู่นตรงนู้นอีกตัวตรงนู้นอีกตัว เรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวนะเหมือนเป็นคำนะใช่ไหม Red room Red room ห้องสีเลือดห้องสีแดงดิสีเลือดก็ได้ถ้าจากจะให้ฟังดูแบบน่ากลัวน่ากลัว เรียบร้อยฮะ เคลียร์เรียบร้อยเราชนะเขาเขียนอะไรอะไว้เดี๋ยวก่อนเขียนมันง่ายงั้นเหรอใช่ใช่โคตรง่ายเลย <laughs> มันไม่ได้ยากเลยนะหรือว่าอันนี้ยังแค่เล่นๆอยู่เป็นไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมสำรวจนิดหน่อยแล้วกันเนาะเท่าที่สำรวจก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็เป็นของจุกจิกทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวกนะครับหมวกเยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันมีจุดประสงค์อะไรที่แท้จริงหรือเปล่าอ่ะช่างมันแล้วกันเนาะเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ หุยโอ้โหซอมบี้เพียบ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 มาสิครับอุ้ย มาดีมาดีโอ้โหไปแบบสบายสบายก็ไม่ได้ฮะซอมบี้เพียบเลย หุย ทำไมเรายังมีชีวิตอยู่เรียบร้อยผ่านแล้วฮะโอ้แปลถูกบ้างแปลผิดบ้างอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาเป็นว่าก็ใจความสำคัญก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนั่นแหละที่ผมแปลนะ <laughs> น้ำมันตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่โอเคเดี๋ยวเติมตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็ออกเดินทางกันฮะ โอเค ข้างหน้านี้แล้วครับ 10,000 เมตร หมอกหนาเลยฮะ โอ้ย จะขนาดไหนเนี่ย คือตอนนี้เสียงเพลงมันขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ <laughs> ค่อยๆไปดีกว่าตรงนี้ อุ๊ย มาแล้วมาแล้ว ทำไมนายยังไม่ออก อุ๊ย Roblox ไอ ลาวาเหรอใช่ไหมเขาเขียนลาวาไหมเมื่อกี้นี้อุ๊ยมีเวลามีเวลาไปที่สูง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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงต้องไปที่สูงต้องไปที่สูงอ่ะผมเอาปืนไปก่อนผมเอาปืนไปก่อนต้องขึ้นตรงตึก Roblox นี้นะครับไปให้สูงเลยไปให้สูงเลยไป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 อุ้ยมีใต้ดินด้วยมีใต้ดินด้วยค่อยว่ากันค่อยว่ากันขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน โอเค เอ้าอุ้ยเราโดนกับดักฮะมันเป็นกับดักของไอ้เจ้าตัวนี้ครับได้เวลาจัดการได้เวลาจัดการอุ้ยโอ้โหระวังระวังระวังด้วยระวังด้วยผมต้องยิงตรงไหนเนี่ยตรงนู้นเหรอไม่ใช่อ่ะค่อยว่ากันค่อยว่ากันผมต้องหลบไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะยิงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มาตอนนี้ถึงบอสแล้วถึงบอสแล้วมาสิครับมาสิครับ อันนี้เป็นตาของลูกบอลแล้วลูกบอลแล้วมามาสิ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 ไหวอยู่ไหวอยู่ อุ้ยได้เวลาได้เวลาโจมตีได้เวลาโจมตีโอ้รถเยอะมากรถเยอะมากเลือดเลือดเลือดเฮ้ยเหมือนบินอยู่นี่เหมือนจะมีเกราะป้องกันนะทำให้เราไม่สามารถยิงได้งั้นก็มาโฟกัสตรงไอ้นี่แล้วกันนะครับหลบการโจมตีเนาะแค่หลบให้ได้ก็พอแล้วก็คอยดูสังเกตอย่างอื่นด้วยว่ามีอะไรมาบ้างผมว่ามันต้องมีเทคนิคแหละผมว่ามันต้องมีเทคนิคผมว่ามันต้องมีเทคนิคได้อยู่ได้อยู่โอเคได้แล้วใช่ไหมยิงฟรียิงฟรีไป อีกนิดเดียว อุ้ยเรียบร้อยแล้วเหรอ เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยใช่ไหม โอเค เรียบร้อยนะครับเราสามารถกอบกู้ Roblox Classic A dusty trip ได้สำเร็จแล้วครับตามที่เขาเขียนไว้นะและเราก็ยังสามารถที่จะเล่นต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วเสียงเพลงจะดังไปถึงไหนเนี่ย <laughs> อ่ะไปลองลงไปดูกันนี่ตรงนี้ก็คือซากของบอสนะครับซากเพียบเลยเดี๋ยวผมไปเช็คตรงนี้ก่อนนี่มันมีทางใต้ดินอยู่ใต้ดินนี้มีคอมพิวเตอร์อ๋อมีทิกอยู่เก็บมามีทางให้ไปเพียบเลยครับตรงนี้ก็เหมือนเป็นห้องเก็บของทั่วไปนะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งคิดว่าอ่ะไปต่อเนื่องเลยดีกว่าตัวนี้ก็เป็นป้าย Roblox HQ HQ นี่คุ้นๆนะคุ้นๆแต่จำไม่ได้ฮะว่ามันหมายถึงอะไรอ่ะไปเดี๋ยวมุ่งหน้าไปด้านหน้าต่อคือตอนนี้ตัวเกมมันจบเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้จะเจออะไรบ้างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่แล้วยังไงก็แล้วแต่สำหรับคลิปนี้นั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม